วูบ
เออ
อื
ตกใจนะมึงสิล่ะ
ม ไป อีเท่าขึ้นมานี่
ต่อเด้อ
ฮึบ บ้า มีทางเพิ่นได้นั่นน่ะ อ่า
อาเพิ่น
สบายดีเด้อป้าลุงบ้านเนาะวันนี้
ยังเห็นอาชนวะ
โอ้ อ่าเหมยตัวอันมาอยู่กับเจนนี่ตัวมืดไปเลย
ดูเด้อ
เบิ่งแข่งแข่งหลานเด้อ
แค่แค่ร้านเจ้าเลย
ฮึบมา ถึกใจบ่ได้นั่นน่ะ
ใจเท่าไหร่
อืม
โอ้ยตบมือแหละ
เปิดมือก็ได้นะฮะ โอ้ คิวดูบัดคิวดู
เด้อตีมันเอาโง่ขึ้นเด้อ
เสร็จเฮือนดิเฮ้ยพอดีได้เฮือนหกอยู่ โอ้เสร็จเฮือน หมุนติ้วหมุนติ้วฮะ โอ้มันก็เป็นของเล่นบัดนะมันสิ <laughs> ช่างได้ เออโตก็ขึ้นแล้วโตก็ตูดลงลูก โตขึ้นแล้วโตก็ตูดลงมานี่
ไปแล้วกัน
อืม ขึ้นมาขึ้นแล้วก็ตูดลงโต ตูดลงเด้อ
ว่างเกิด
โอ้ เนาะทางกำลังสิแห้งกำลังดีใจว่าทางแห้ง
เอาเลื่อนหน่อยมาเลย
มันเข้าคอกมันเลย
อืม
มันเข้าคอกมันเลยบอก
อืม ว้าถ้าลงก็คือสิลงแห้งเนาะ
เกิดลมไม่ได้เนาะ
หนาวขึ้นเปิดเลย
ลงมาลงมา ฮึม เหมยเจ้านายพาขี่แล้วค่ะมาเลยค่ะ นั่งลงนั่งลง นั่งลง
อืมอืมอืม อืมเดี๋ยวขึ้นบ่
ดึกขึ้นได้ส่งมันน่ะ
มาลงลงมาลูกลงมาตูดลงมาแล้วลูก มาตูดลงมาวัด นี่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  นี่นี่นี่ นี่ฝนนี่ฝน
มีฝนมีฝน
อืม
จ้ะ
บ่
นี่เป็นเจ้าของใคร
ของประตูบ่ไปเบิ่งก่อน ย่างอยากไปน้ำกะ เบิ่งเครื่องให้เอ้ยบิวก็อยากไปน้ำนี่ มาพี่มาพี่ โอ้ยหลานเอ้ยมาเด้อมาเด้อ อืม เบิ่งเครื่องให้เอ้ยบิวก่อน เก็บเครื่องให้เอ้ยบิวก่อนนี่ ยังลูกยัง หื เก็บเครื่องให้เอบิว จุกเข้า ฮะ <laughs> ไม่จอยย่านฝนนะ จอยย่านฝน ไม่จอยย่านฝนผู้ลูกกระเรียนนะ <laughs> เออ ได้สิเป็นนะเอาเข้าไปได้ ลูกกระแล่นตามหลังแม่ <laughs> โอ้ยลมลมลม โอ้ยหัวลมหัวลม ลมเรียรอนี่ โอ้หลานกันย่านเฮ้ย อ๋อลมแหง เนี่ยนะ
อืม
เจียนเบิ่งจ้าแม่
มึงอะไรพาเดือผ้าดังลูกแหละผ้าเลื่อม
เจน เจน
มีจะม้อยเข้ามานี่เนาะบ่มีพัดลม
อ่ะจ้อยจ้อยจ้อยหนาวเข้านะจ้อย ทั้งหัวทั้งหัวทั้งหัว
นั่งค่ะ ลมอยู่บ่
ลมแห้ง
เออ
มาพี่ เอาไม้เอาไปถิ่ม
เขานี่ติ่งเดี๋ยวเนาะ
มิตติ้งเราเถอะ
อืม
มึงไง
แม่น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 
มีตู้หัวหยุ่งหัวยองนะ
อืม
ยังลูกมายังมายังมายัง
อืม ฮะ
ลมแห้งลมแห้ง จากเบิ่งบ่นะ
เออ
ไอ้จ้อยเพิ่นเอาอันให้มันอิงผ่านนมเลย ไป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 นี่ อย่าหันบ่อย่าหันบ่เห็นได้แม่โตจังพ่อผลจังตกผลจังลงอ่ะนี่
เออ
แม่โตออกบ้านน้อย
เออ เขาไปถึงตุ๊ก
จังพ่อผลจังตกผ้า
อยู่นอกเนาะ อืม ถามว่า
ไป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 หาไปไปหาเอ้ยไป
เจ็บลมบนเจ็บลม
โอ้ยอย่าคิดเด้อหลาย
เป็นห้องได้เพื่อนไปตามห้องมืดๆ อ่า
ไปไปไป หันมึงเนี่ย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 
อืม
เออแม่ใบกับอ่าเงิน เฮ็ดแล้วบัดนี้ฝนก็ตกบัดนี้ พายุก็เข้าบัดนี้เออเป็นจังใด เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วบัดนี้ไป
มืดมืดโลกไปจังเนาะ
ไปลูกไป อะไร ฮะ เอาบัดนี้เอาเอาเอาบัดนี้ยังนักบัดนี้นักหน้าบัดนี้ เฮ็ดเด้อลูก <laughs> บาดบาดบาดมาพี่ลูกมาพี่ เบิ้ง เอาอาสิแพงเจนนี่เอา อาสิบ่แพงบาดแล้วเว้าดื้อนี่
ฮะ รถยังรถรถ
ป๊าบมักซิบ สบายดีแล้วไปยังคือเห็ดผมจังซี่นี่
เดี๋ยวนี้เจ้าไปยังไม่
มันลมมันนั่นเมื่อกี้นี่เข้ากันคือยังนี่ ฮะทั้งผ้าทั้งลมมากี้นี่เข้ากันเลย บ่ หัวกระชีฟูๆนี่อย่ากินลายเด้ออย่ากินลายเด้อ
เอ้ยขึ้นยัง
ขนม อย่ากินลายเด้อเจนเจน
และอันนี้คือสีเหลือง
กล้วยอะนะ
บานาน่า
บ้านนั่นน่ะโอ้
อ่าเป็นวัดอะไร
ห่านอย่ากินลายเด้อ มันหวานนะ พอแล้วพอแล้ว
อืมได้คือกันนะตัวหอคือกล้วยก็มี
มันคนละใส่เด้
อืมจะพอ
มันคนละรส
มีกล้วยนี่
หอมหอม
อ๋อ
มีสตรอเบอรี่มีดินจีมีหยัง
กล้วย มีสตรอเบอรี่มีช็อกโกแลต
อืม
เหนียว
เออคือกิน
อืมนี่แม่สีเหลือง
ตัวนี้คือกิน
นี่เป็นสีเหลือง
ส้มตัวนี้
กล้วย สีเหลืองบนบอสีเหลือง
หืม
แม่ก็เป็นสี
มันหวานไหนบิวเจ้าอย่ากินลายนะลูกเด้อ กินลายเลย
แล้วมีกล้วย
หวานเลย
บานเก้นเนาะ
มันน้ำตาลเนาะมันก็คล้ายๆก็ใส่ไหมเนาะ
บ่แก้ลูกบ่แก้ ยังยังเบิดเลย
โอ้ยลมพัดไปเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มีตู้หายเด้อมึงเนี่ยเห็นบ่
ไปไป มาพี่ไปมาเมืองกาพี่ไว้
<laughs> ไว้เด้อมันกลับเพิ่นว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล่นจนเบรกสิบ่ทัน
มันจะเป็นอะไร
แม่น้องเอาให้กินนะ น้องเอาขนมให้กินนะ
ลงลงวันนี้
ฮะ
ยาลงได้ป่ะ
นี่ใช่
ปานใดเราฝนตกดู
ถึงงานลูกไหม
ฝนตกแห้งเด้
อืม
กินแล้วลูกเอ้ยเออต้องกินแล้ว กินแล้ว นั่งอยู่ในเมยมึงไกลง่ายละไกล ผมผมมีวิวอย่างคือผมดัดนี่ เป็นร่อนเป็นร่อนเนี่ย
แล้วกูบอกให้มัดกับมามัด
บ่มัดได้เพิ่นมักไว้ซะ
เด้อ
เจนเจน แมงแมงแมง บางแน่นอีปอบปอบนี่ก็หาแต่ขนม
มันหาวนะขนาด
ไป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 เจ้าอย่าไปแกล้งน้องเลยลูก
บิวไปเอาน้องมาเด้อ
เจ้าอย่าไปแกล้งน้อง
เด้ๆน้องมาแล้วบ่เป็นนะ
โอ้โห เป็นยื้อกันได้ตายหัวจ้ะ
หาแต่ขนมมากิน ป๊อบป๊อบ
ไปไปไป
บิวพาน้องไปยังดูนะ
อ่านี่อ่ะ
มาพี่ไว้ กินลายเด้อแม่ใบให้เด้อ
อืม
แม่ใบให้ได้กินนมลายนะ มาไว้ไว้ แม่มันเห็ดหนามานะ
นี่ยังเอามือมันจะติดอยู่ บ่อันนี้แหละขนมมันนี่แหละอืม
โอ้ยชนกันชนกันชนกัน
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
จับมาลูกจับมา
จ้ามาวันนี้จ้ามา จ้ามาวันนี้มาได้น้องเก็บให้เลยนะ
มันบ่เอาบ่
ยังอยากข้าวหัวบ่นะมึงน่ะ
หัวเราบุ
บุญ
ไม่ใช่ลูกว่าอยากข้าวหัว
ลูกอยากมาอีกบ่ แม่ว่ากันแม่นี่ไปแจ้งน้ำได้แบบนี้ จะดื้อขนาด
แน่แม่จอยสิบ่พามาน่ะ
ดื้อขนาด
นั่งลงนั่งลง
ให้ให้กินถุงมัน
หมูยังไม่ได้เบิ่ง
มันยังมันนี่เก็บยังมาเนี่ย
มามึงไหนขนมยังติดแก้มนี่นะขนมติด
ขนม
ตกเลยค่ะ
แก้มบ่
ตกเลยเอาไหมนะ
แป้งแน่ขนมแป้งแน่ขนมแป้งนี่นะ
ขนมแป้งท่าน่ะบ่
เออมันเอาแป้งใช่บอก
บ่แกะบ่แกะให้มันเด้อแม่ ต้องแกะให้มัน
ขนมมันบอก
แกะให้มันกินลายแล้วเจนนะ บ่
บ่บอกแกะ
บ่
แกะบอกแกะ
แม่นใช่นะ
เป็นหึงได้
ไอ้เฮ็ดให้
อืม
แกะเอง
อืมเป็นหึงได้
บุแกะเลยลูก
อืมเป็นหึงบ่ถูนะ อยากให้ได้นี่เนาะบ่นะ อยากให้เอออีหลายให้นะ
อุ้ย
นี่มันยังไงนะ
พ่อเพิ่นได้หน่อยๆก็ได้
เอาไว้
ขาเล็กน้อยดีเลยเนี่ย
อย่าเด้อ
เอาเจ๊
ยอมอยู่เด็กหน่อย อีป้อมนี่มันสุดยอดเลยนะเออปัดเช้าก็จุดปุดให้จอย
ใช่ไหม
อืม
เออ
ชิบหายแท้นี่
หักตัวแห้งเลย
<laughs> เบิ่งเบิ่ง
เอาเอาไปไว้อ้วน
แก๊สยังไงน่ะ
ขนม ขนมขนม
อ๋อเนี่ยจะได้ของออกแล้ว
ดื้อแฮง
มึงแน่ มีหยัง มีหยัง หยัง หยัง อะไรเหรอ ฮะ อุ้มจะได้แม่จอยอุ้มยังให้อาอุ้ม
อ้าว
โอ้ ให้อุ้มบิวก็ตายไปนะ อุ้มบิวแน่คนว่ะให้อุ้มบิวพ่อมา นี่ก็สิประมาณนี้นี่มาเจอกันนี่ จะให้อาอุ้มบิวอีกก็ไม่ได้เป็นห่วงอาเปล่า
ห่วงเลย
ไปกันลูกไปกันนะ พี่พี่พี่เขาออกทางนี้เขาออกทางนี้
บ่ไปลูกพี่พี่เข้ามาไปพี่เข้าไปพี่
นี่พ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 ี่ไปดิผ้าดังโอ้
มาพี่ดูมาพี่
นี่นี่กระจกมันสิ
โอ้ยอันแรกมันเต้เมื่อเมื่อไว้ก็จากไหน ยันหมูนี่มาเลย เปิดมา
แม่นมาพี่มาไปหน่อยไป
เรื่องห้องยา
มาไป
ผู้นอนเบิ่งในผาผู้นอนเบิ่งผู้นอนเบิ่งผู้
มึงสักหน่อยอย่าลูกเด้อ
เบิ่งจังหน่อยละยาเด้อ
นอนบ่นอนบ่ นอนเป็นบ่
อันนี้ก็เบิ่ง แพงไม่จอยที่สุด
ใช่ชุด
อันนี้ค่ะแพงไม่ว่าที่สุดบ่
มันหลายคนเลยจะเอา แรงกว่า เจ๊มาพี่ พี่หน่อย น้ำหน่อย อืมบ่ลูกบ่นั่นไหนจกห้ามแมว
ยับขึ้นอีกลูกยับขึ้นอีกเท่านั้น
ห้ามแมวไหวแล้วกินแมมบ่ลูกบ่
ผู้ผู้ผู้แม่ของอีหลาอยู่ผู้
ได้กินแมมบ่ ยากโอ้ยากโอ้ย อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะอ่ะอ่ะ ยากเออโอ้ยากยาก
เย้
แต่ละคน
มีแต่มีแต่ต้มขนมนี่นะ
เออเฮ้ยเฮ้ยอยากได้ยังลูกอยากได้ยัง
เฮ้ย
นอนนอนนอน นอนง่ายบ่จะเอานะ
นอนขวบนอนนะ
นอนบ่ไปสินะ
หมุนไปวัดผัดมานอนเลยนะ
เอาถุงเท้ามาใส่อะไร อยู่คิงนิ่งบ่
หมุนไปเบิดนี่นะนอนเถื่อขวบไปเห็นบ่เอากายไปตามนี่กันแต่เวลามันนอนน่ะตีนมันนะชิแล้วนี่เผื่อมันสินอนได้นะ ไปจักยันไปจักทีแบบตีนที่อันยันชิแล้ว
เป็นคันหนาคนเฮ้ย
ยันถึกเอ้ยเอามันยองถึงขนมขนมเลย
เออดูเธอนอนนะลูกนะ
เดี๋ยวไม่อ้วนไปเอานั่นขึ้นก่อน <laughs> คือลิงแน่ ไปใส่ แน่ใจเพิ่งแน่ใจ แน่ใจ
งอก
อ่ะงอก
มาพี่ดูมาพี่มาพี่มา
ไป ไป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 
มาแพงอยู่มา
แพ งแพง
มาแพงอยู่มามาโอ้ยไปเจอแพงอยู่มามามาลูกมามามา
ตอแหลแท้นี่
โอ้ ยแพงไหน
คนยังตอแหลแท้นี่
ไหน แพงไหนนี่ไหน แพงไหนเนาะ เนาะ
สตรอเบอรี่แท้นี่
แพงไหน
มันเรียนนาน
เฮ็ดพี่ดอกเฮ็ดพี่ดอกลูกเฮ็ดให้พี่ดอกเออ
หึนหึนเห็นหน้าหึน ปิ๊งปิ๊งปิ๊งตะวันตะวัน เฮ็ดได้หวานนะตะวันนะ
จะได้แต่มัน
เฮ้ย
เออดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าจะได้ยังได้ยัง
โอ้อันนั้นก็ทับว่าได้โทรศัพท์นะ
มา
แถวนี้ถล่มทลายดอกเจ้า
แล้วก็ก็ให้บ่ได้ให้มึงดอกยามนี่ให้มึงกลางคืน
อืม อันนี้มันไม่ไหวดิ
จะคิดเล่นเอา เออมึงเนี่ยมันเฮียเลยฮะนะมันเฮียเลยลูก เออเฮียเลย
บอม อย่าดื้อหลาย
อืมเหยาะน้องเลยลูก เหยาะน้องเลย
ให้ว่าหยอมันจะประกอบมันจะใช้ผุดไปช่องมึงนะ ช่องมึงนะเว้ย
ให้น้องเมืองน้ำเลยลูก
ผ่อนได้ผ่อนได้ อืม
ให้น้องเมืองน้ำเลย
เพิ่น เพิ่น เบิ่งเด้อ
บ่ได้ว่าให้เมืองเบิดมือเบิดเว้นหรอก
ว่า บ่ว่าผู้ใดสิลงมือก่อนกันถ้าเบิ่งเด้อ <laughs> เอาเอาเอา
อยากเมืองน้ำเลย
อืม อืมเห็นหัวเลย เออหูจักกันเดี๋ยวเอ้ยกะหุดหุดหุดโอ้ยม่วนในจิตในใจเธอเด้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าเห็นนั่นลูกละ
ม่วนบ่
ถ้ามีเจ้าผ้ากับเจ้าก่อนไปสิแจ๊กเขียนเจ้าของกันตั้มตั้มสิเยอะ
เดี๋ยวสิละสิประมาณนี้ละอือ สิประมาณนี้ละ เล็กน้อยเหรอเพิ่นเพิ่นม่วนแน่ ถ้าเพิ่นม่วนแน่ ผู้น้องก็อยากเบิ่งแม่น้อง โอ้ยชะ
รถอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นปุดทั้งนี้ปุดตีว่ะ
อืม
หลายคนเลย
อืม แมงนั่น แมงกัดคอนั่น เบิ่งแน่เนี่ยบอกอะไรก็ชื่อเลยจอย เบิ่งยังตีใช่
เจ๊เจ๊เจ๊แมวมาแล้วเจ๊แมวมาแล้ว แมวมาแล้วแมวมาแล้ว แมวมาแล้ว
ว่าตัวมันยังแหลนยังอ่ะ อ่ะ เอ้ย
ขอบใจ ไอ้แกะได้บ่
ให้แค่อะไร มันบ่เผ็ดบ่ลูก
แม่เจ้าก็ไล่กำไรอยู่บ่เจนเลย
อืม บ่มีนะ กำไรกำเลยไม่ใช่
แม่เจ้าได้กำไรอยู่บ่นี่
กำไรมาที่สิละ พูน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 
ให้น้องเมืองนั้นเลยเหรอ
พูนเอ้ยกับพร น้องก็ยืดคอขึ้นไปพูน พูนหันเดหันเดหันเด หันเด หันเดหันเด เฮ็ดเองได้ล่ะ คุ้มน้องก็ชิจ้าได้จอยเอ้ยเนี่ย พูน
มันดื้อเพิ่นเนาะ
โอ้ย มันเรียนเดียวนี่บ้าน แม่ ถ่ายให้คือผู้ใหญ่อยากเบิ่งนะอาปากเขาเออ้เพิ่นกับพ่อนะ
โอ เยี่ยมบ่ลูกบ่ ปั๊บมักซิบบ่ เออปั๊บมักซิบ
เอ้ย ของเอ้ยเด้อนะพี่ของเจ้า
นี่ของเจ้า ใจได้บ่
ว่ากับกระเป๋าคือกันใกล้บ้านได้จอยเอ้ย
เอาเมื่อกี้นี่อันว่าแม่วิวไข่กระเป๋าคือของตัวนี่
กับ อืม อืม
ของอาแบบว่า
อืม
ของอาได้ไง
แบบเดียวกันแน่กระเป๋านี่ก็ไปใช้นะ กับข้าวต้มขนมนี่มันโกนไปแล้วนะมันโกนแล้วนะ ไม่ ไปเด้อแม่โพงเจ้าตาเด้อ มาแล้ว แม่โพงเจาะเด้อ แม่โพงเจาะตาคนน้อยฮันดีดิอุ้ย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  มานะแม่มานะแม่ ฮะ
ที่มา
เด้น่ะ ในตะกร้าน่ะ
เออกดดัน
โอ้เขาเห็นมาน้อยอ้วนเขายังมาก
โอ้โอ้ไม่ใช่นะ โอ้โอ้โอ้
พาลูกไป
โอ้โอ้
ดังเนื้อปาก
โอ้โอ้เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
เอ๊ะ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 เดี๋ยวข่าวมันเกิดมาค่ะไปลูกไปไปหมามันเดี๋ยวกินข้าวเลย
มันได้
ใช่เกลือ
หืม
ใช่เขาอ่ะ
เนี่ยน่ะ
เขาก็อยู่พุ่นน่ะ
ไปอยู่เมย์อยู่มันพาลูกมันไป อะ
หุ้ยหุ้ย หุ้ยหุ้ย ลื่นมูดักนี่กไรผัดเพิ่นลื่นกะ แบบเดียวกันแน่นี่นะ เบิ่งอ่า
อ่ะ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 เดี๋ยวลูกเออนะ
เนาะเนาะเอื้อยเอื้อยเจ้าเฮ็ดขนมกล้วยให้กิน
ไปลูกไปข่าวเกิดมามันหลักมาให้มันจะไปฮะ เออ
พี่พี่เขาอยู่ทางนี้
ข่าวติ๊บมันเอาจกมาลูกมา
นางลงเจ้าน่ะนางลง นางลงเจ้าน่ะนาง นางสิห้องมามากัดได้นี่ นี่นี่ เออมากัดเจนนี่นาง ยัง
น้ำนะฮะตกผัก
โตนะอัดเด้อลูกเด้อ
เพราะมันเป็นทางดินเนาะ น่ามากับพระนา
เอ๊ะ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 
เอาเลยเอาติ๊บไปพี่ก็ไม่สุกให้ไหม
เย้ทำนั่นแหละลูกเอ้ยเอามาโลดเออ
มันสบายอีกแล้วนะนะอ่ะอ่ะอ่ะ
หยอกแม่เพิ่นเลย
อันนั้น มากัดเจนนี่แน่โอ้โอ้โอ้ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ที่ได้ได้เข่าเกลือมาเพิ่นนะจำนะ
โจกก็ได้เลย
ดูว่าได้
แป้แป้นะลูกแป้โจเออให้มันกิน
ช่วงนั้นแบบติดติดเขียวใช่ได้ติดมาก็ได้ <laughs> เห็นบ่มานะ มันสิกัดนะ
จกปากมันเริ่มครบเด้อ
อุ้ย เล็กหน่อยดิเพื่อนผู้ใหญ่ยังบอกว่าได้นะ อืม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  ใช่ลูกใช่ ใช่นี่
มีลูกไปเลยนะ
เฮ้ย ป้าโอเคสนะป้าลงในคลิปนี้เราก็สิขอโตไปแล้วคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามในจะท่องคือเก่าเด้อเนาะไปละสบายดีและสวัสดีพัฒกุทุกคนเนาะ
จ้า